บรรเจิด ตั้งคารวคุณ เจ้าของสีกัปตัน TOA ได้ฤกษ์เปิดแกรนด์โอเพนนิ่ง Crystal Caviar Hotel Bangkok Thailand เอ็นเตอร์เทนเมนต์ครบวงจร ในซอยรัชดา 7 เพื่อรับรองนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่มาทำธุรกิจในประเทศไทย โดยในวันเปิดแกรนด์โอเพนนิ่ง มีนายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ให้เกียรติมาร่วมงานในพิธีเปิด พร้อมด้วยแขก VIP มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง คุณบรรเจิด ตั้งคารวคุณ นักสู้ชีวิตวัย 76 ปี ได้เล่าถึงประวัติชีวิตที่ผ่านมา ได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาอย่างไรบ้าง
ผมชื่อบรรเจิด ตั้งคารวคุณนะครับ มีพี่น้อง6คน เป็นคนที่เรียกว่า เป็นครอบครัวที่ยากจนมาก่อน จากเด็กไม่มีอะไรเลย ชีวิตลำบาก เป็นลูกชาวนา ผมก็แบบต้องขายลอตเตอรี่เลี้ยงเบอร์ครับเลี้ยงเบอร์ เสร็จแล้วสายๆก็ไปส่งหนังสือพิมพ์ เสร็จแล้วผมก็มาเรียนโรงเรียนไพศาลมาโรงเรียนบัณฑิต เรียนทั้งหมด10กว่าโรงเรียน เพราะผมเป็นคนเด็กที่ ไม่ชอบเรียน ทำงานในขับอยู่พับพงในขับมทดในขับ ผม พูดกับเพื่อนเพื่อนชื่อคุณเสือ ผมใช้ชื่อคุณสิงห์ ผมเปิดร้านอาหาร ใช้ชื่อนามว่าเสียเล็ก อยู่รัชกาลสี่แผ่นดิน นะ รัชกาลที่7ที่8ที่9ที่10ครับอยู่สี่แผ่นดิน ชีวิตผมก็ ถ้าเล่าถึงอดีตผมจะน้ำตาจะร้องไห้ เรา ไปซื้อที่ ทำปั๊มน้ำมันปตท. 100 กว่าล้าน นะเสร็จแล้วจะมาขยายงานนะชื่ออ่างทอง รีสอร์ทอยู่เชียงคาน10 ไร่ ก็มีการออกแบบใช้งบประมาณ 400-500 ล้าน แล้วไปห้องเดียวอีก145 ห้อง ทั้งหมด200 กว่าห้อง แล้ว ตอนนี้มาเปิด car rent ให้เขาเช่า ผมก็ออกรถมา30 กว่าคัน มีเบนซ์มีมินิคูเปอร์ ฮุนไดทั้งหมดตก30 คันอังธงธงนี่แปลว่าผู้ชนะ นะทำอะไรก็ที่หนึ่งที่หนึ่งเข้าเส้นชัยแล้ว ก็โครงการของปีหน้าก็มี ปั๊มอีก4ปั๊ม นะมีปั๊มอีสานอีสานก็มีอุดรขอนแก่น แล้วก็จังหวัดเชียงราย โครงการเนี่ยใช้งบประมาณทั้งหมดนะปีหน้าปี66 67 67ประมาณ 2,000 ล้านอย่างต่ำถึง 4,000 ล้าน แล้วผมจะสร้างแปลงศรีนครินทร์โชว์รูม คิดว่ากำลังติดต่ออยู่ยังไม่รู้จะได้เปล่าเป็นเอเย่นเบนซ์ BM โพสเนื้อที่7 ไร่กว่า ใช้ลงทุนก่อสร้างเครื่องไม้เครื่องมือตก 2,000 ล้าน นะทีแรกว่าจะสร้างโรงพยาบาลใช้งบมันสูงประมาณ 20,000 ล้าน ผมทำทุกอย่างไม่เคยกู้เงินแบงก์เงินสดๆมัน นะ ผมก็จากเด็ก มีเงิน 200-300 ล้านตอนอายุ 20 ผมอายุ 30 ผมก็มีเงินพันกว่าล้านแล้วเพราะชีวิตผมต่อสู้ตลอดเวลาผมทำงานวันหนึ่ง18 ชั่วโมง นะตื่นตีสี่ ขึ้นตีสี่ขึ้นมาขับแท็กซี่ป้ายดำ นะแล้วตีหนึ่งตีสองขับรถตามบาร์ไนท์ขับสีดาโรยต้าสมัยก่อนเมื่อ30-40 ปีก่อนก็รับส่งพวก นักเที่ยวกลางคืนผมก็ไปส่งอาศัยได้ทิปนะผมได้ทิปวันหนึ่งก็ 7-8 พันหมื่นกว่าเพราะผมเป็นคนโทษนะอ่อมน้อม แล้วก็ถ่อมตัวคลานไปหาเขา นะว่าเจ้านาย จะทานอะไรไหมเอ้ยไอ้หนูเอ็งไปซื้อเบียร์มาดิผมก็วิ่งไปซื้อก็ได้ทิปมาสมัยนั้นก็ถือว่า20 บาทเท่าสมัยนี้ก็200แล้ว เนี่ยผมก็เป็นคนที่ว่าทำหากินไม่มีเรื่องตำรา แล้วผมมาทำสีกัปตัน ช่วงปี 18นะผมทำปีเดียวนะสีกัปตันดังพลุแตกเลย ช่วงนั้น ICI งงเพราะผมเล่นเนี่ยบิลใบแรก ปล่อยเครดิตไม่อั้นเลย บิลใบแรกนะ ปล่อยเครดิตมาจะซื้อกี่ล้าน5 ล้าน10 ล้าน ซื้อไปแล้วซื้อได้ฝากได้ เสร็จปุ๊บผมก็แจกโรเล็ก แจกตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ เสร็จแล้วภายใน6 เดือนนะ พลุแตกเลย แล้วโลโก้นี่ผมก็เอาโลโก้ยาโอยินตันมาก็เอา ขับเครื่องบิน นะก็มาผสมผสานก็กลายเป็นสีกัปตันสีกัปตันผมคิดได้ก็มาจากผมสมัยก่อนเป็นบอยเขาเรียกผมไอ้บอยบอยบอยไม่ดีกัปตันแล้วตอนหลังเริ่มเป็นกัปตันกัปตัน ตั้งชื่อสีกัปตันดีกว่าก็พลุแตกเลยนะเริ่มแรกคราวนี้ก็มีเงินหลายพันล้านละ นะก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ปี 18นะตอนก่อน 18ผมมีเงินแค่ไม่ถึงพันล้าน นะเนี่ยก็ชีวิตของผมเนี่ยขอพูดแค่นี้เลยผมต้องตื่นตีสี่ตีสามทุกวัน เพื่อเลิกงานตีหนึ่งตีสองทุกวัน ผมนอนวัน2 ชั่วโมงเพียงพอแล้ว เมื่อก่อนผมเป็นคนนักวิ่งมาราธอนผมไปวิ่งต่างประเทศประมาณ30 ประเทศแอฟริกาใต้ เยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตนะปารีส อิตาลีแล้วไปวิ่งที่เดนมาร์กสวีเดนสตอกโฮล์ม ผมนักวิ่งมาราธอนแล้วผมเป็นนักขี่จักรยานเขาเรียกว่าไตรกีฬานักว่ายน้ำนะนักเสียวภูเขาผมขี่จนเนี่ยไหปลาร้าหักเลย
ที่ฝรั่งเศส
ที่ฝรั่งเศสนอนไปหมดไปรักษา30 กว่าล้านอยู่โรงพยาบาลฝรั่งเศส นะ ผมก็ทุกวันนี้ก็วิ่งไม่ไหวแล้วเพราะผมไปล้มที่ฝรั่งเศสทุกวันนี้วิ่งไม่ไหวแล้ว ขามันหักเนี่ยพูดก็พูดนะเด็กรุ่นใหม่นะอยากสบายเขาว่าทำเรื่องเดียวจบละ ไม่เรื่องอื่นไปถามเขาทีเช่นจะมาห้องพัก นะไปถามผู้จัดการเดี๋ยมีหน้าที่ขายห้องพักเช่นห้องหนึ่ง 2,000 หรือ 3,000 รู้แค่นั้นอย่างอื่นไม่รู้แล้ว นะเนี่ยไม่มีความมุ่งหน้าแล้วทำเกินกันหนึ่งอย่างก็หาว่าทำงานเยอะ คนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้ไม่เหมือนรุ่นอย่างผม นะถ้าน้องๆเชื่อผมนะเงยกะรวยทำทุกอย่าง แล้วมีอะไรสมมุติ ผมอยู่แผนกโฆษณา นี่ไม่เกี่ยวกันเงินมีอะไรช่วยมั่ง นะ เรียนรู้สิ่งอย่างถึงเวลาเราออกปุ๊บเป็นกรรมการผู้จัดการอีกบริษัทหนึ่งพอเราพยายามหาประสบการณ์5 ปีลาออก เพื่อไปเลื่อนตำแหน่งอีกบริษัทหนึ่งเงินเดือนเราก็ถีบทุกอีกเท่าตัว2 เท่าตัวจำไว้อย่าอยู่จนแก่ตายอยู่จนแก่ตายแล้วต้องรู้ว่าบริษัทนี้มีความก้าวหน้าโปรเกรสหรือเปล่า ทุกอย่างสมองนะมาจากผม ไม่มีตำราคิดเอง นักเศรษฐศาสตร์อาจารย์จุฬาอาจารย์สุภกรจะให้ผมเกียรตินิยมผมไม่เอา จะให้ผมด็อกเตอร์ผมไม่เอา เพราะผมจบก็ปวช คนเรานะ จะดูพันนะต้องดูพันพ่อแม่ ว่าพันพ่อแม่อยู่ปู่ย่าตายายอายุยืนไหม แล้วก็ มองสมองดีไหม ต้องดูว่าเขาเรียนเก่งไหมบางคนจบป.4 ก็ได้มหาเศรษฐีเพราะอะไรเขามีโอกาสเรียน อย่างพวกเราเนี่ยเป็นญาตรีเป็นญาโทก็แค่นั้นน่ะเพราะอะไรรุ่นผมเรียนนะไม่มีการซ่อมตกแล้วตกเลย ไม่มีการเรียนซ้ำชั้นรุ่นผมนะตกแล้วตกเลยเรียนซ้ำชั้น ถ้าซ้ำชั้น3 ปี ถูกโรงเรียนไล่ออก